เศษหนึ่งร้อยหกสิบเก้าส่วน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นาโนมาชินเล่มห้าแรงเอชอนยออุนที่เป็นรองประมุขพรรคมารพบถึงพันธมิตรฝ่ายธรรมะก่อความวุ่นวายในงานเลี้ยงแถมมีคนร้ายแฝงตัวบุกเข้ามาสำนักศึกษาขโมยยังของที่ซุกซ่อนไว้ก่อนไปพบถึงชายนิรนาม เพื่อค้นหาว่าอีกฝ่ายเป็นใครจึงรู้วิชากระบี่มันก้าวล้ำกับกระบี่ยี่สิบสี่มาร แต่เหตุการณ์นี้กับยิ่งกระตุ้นความไม่พอใจประมุขพรรคมารจนคิดกำจัดชอนยออุน ซึ่งทุกอย่างกับตกอยู่ภายใต้แผนของสำนักหกดาบอรหันต์ที่ต้องการทำลายพรรคมารยังคงสนุกดุดันไม่ลดลงตั้งแต่ต้นจนจบปริศนาทุกอย่างที่ถูกวางไว้ผู้เขียนสามารถวางรายละเอียดได้อย่างดี ความลับต่างๆถูกอธิบายไว้อย่างมีเหตุผลรองรับถึงอาจฟังดูขัดขัดไปบ้างก็ตามในบางจุดก็พอเดาๆได้ไม่ถือว่าหักมุมนักเพราะผู้เขียนทิ้งตะกอนไว้ตั้งแต่แรก เช่นความรู้สึกรักและอยากปกป้องลูกที่เกิดจากผู้หญิงที่รักด้วยการแสดงออกอย่างเย็นชาเพื่อปกป้องซึ่งเคยเห็นมุกนี้ในหลายๆเรื่องจนไม่ประหลาดใจอะไรและในเล่มนี้ก็ไม่ต้องเดาอะไรให้เสียเวลาอีกว่า ใครเป็นนางเอกเพราะน่าจะรู้แน่ชัดแล้วครับมีสปอยใครไม่อยากทราบข้ามไปชอนยออุนพระเอกที่เป็นรองประมุขพรรคมารได้จับตัวเชเกาโซฮีสาวงามอันดับหนึ่งกุนซือฝ่ายธรรมะที่ลอบทำร้ายตนอาศัยนาโน นาโนแมชชีนวิเคราะห์ว่าเชเกาโซฮีโดนสะกดจิตจึงใช้นาโนส่งกระแสไฟฟ้าคลายสะกดจิตให้เธอชอนยออุนยังใช้นาโนดักฟังเสียงวายุทราบว่าองครักษ์ของเชเกาโซฮีให้ดำเนินแผนสามจึงรีบจับตัวองครักษ์คนนั้นไว้ แต่อยู่อยู่ชาวยุทธในงานทั้งฝ่ายธรรมะและพรรคมารบางส่วนต่างจับอาวุธต่อสู้กันจนทุกคนตกใจชอนยออุนที่ทราบว่าทุกคนโดนสะกดจิตจึงพุ่งเข้าไปหาทุกคนแล้วรีบคลายสะกดจิตให้ทันที พร้อมทั้งทราบถึงสาเหตุที่อีกฝ่ายก่อความวุ่นวายเพราะต้องการบุกสำนักศึกษาซาฮยอนผู้นำสำนักดาบหมัดแห่งสำนักหกดาบอรหันต์ได้นำลูกศิษย์บุกไปยังห้องลับใต้สำนักศึกษา เพื่อทำลายคัมภีร์กระบี่มารเก้าล้ำกับกระบี่ยี่สิบสี่มารพร้อมทั้งชิงแขนมารกระบี่ที่โดนเทพดาบอรหันต์ตัดและแผ่นหนังหมายจะหลบหนีแต่เจออีฮวามยององครักษ์ซ้ายเจ้าสำนักศึกษามาขวางไว้ จึงให้ศิษย์ล่วงหน้าไปก่อนซาฮยอนใช้เพลงหมัดที่ดัดแปลงมาจากเพลงดาบอรหันต์จัดการทำร้ายอีฮวามยองจนได้รับบาดเจ็บ อีฮวามยองที่เห็นเพลงหมัดจึงทราบว่าซาฮยอนเป็นคนของพรรคหกดาบอรหันต์จึงร้องออกไปซาฮยอนจึงคิดฆ่าปิดปากแต่ชอนยออุนได้มาถึงเข้าต่อสู้แทนให้อีฮวามยองเอาของที่เขาชิงกลับคืนมาจากศิษย์ซาฮยอนหนีไปก่อน แต่ซาฮยอนที่มีฝีมือระดับลึกล้ำและรู้วิธีทำลายกระบี่ยี่สิบสี่มารทำให้ชอนยออุนได้รับบาดเจ็บเมื่อเห็นถึงพรรคมารกำลังล้อมเข้ามาจึงคิดจับชอนยออุนเป็นตัวประกัน แต่กลับพบชอนยออุนไม่ได้รับบาดเจ็บเพราะได้นาโนรักษาจึงเปลี่ยนใจคิดฆ่าเขาแทนเมื่อชอนยออุนเห็นพรรคมารกำลังมาถึงจึงตัดสินใจใช้กระบี่มารสวรรค์กับพลังกระบี่มารสวรรค์รีบสังหารซาฮยอนทันที แต่องครักษ์ใหญ่มาราคะยอมที่นำหน้าทุกคนมากับเห็นทุกสิ่งเพียงแต่ไม่กล่าวอะไรออกมาชอนยออุนจึงโล่งใจที่ความลับยังไม่ถูกเปิดเผยอีฮวามยองสามารถหลบหนีไปพบชอนยูจงประมุขพรรคมารพ่อพระเอกได้ก่อนจะสลบไปแต่กับทำแผ่นหนังและแขนมารกระบี่ตก พอชอนยูจงมาถึงสำนักศึกษาพบถึงห้องลับที่อยู่ใต้ดิน จึงไม่พอใจสำนักศึกษาที่มีเรื่องปิดบังตนชาวยุทธพันธมิตรฝ่ายธรรมะที่ถูกคุมตัวไว้ต่างไม่พอใจแต่เชเกาโซฮีพยายามปลอบทุกคนให้สงบไว้รอผลการตรวจสอบ แต่แม้แต่หมอมันแพ็กจงอูก็ไม่สามารถหาสาเหตุที่ทุกคนถูกสะกดจิตได้ชอนยออุนจึงแจ้งให้ทุกคนที่โดนสะกดจิตกลับไปนั่งประจำตำแหน่งที่นั่งในงานเลี้ยงพบว่านั่งอยู่ในโต๊ะกลุ่มเดียวกัน จึงตรวจสอบพบใต้จอกโต๊ะที่ทุกคนนั่งกับมียาฝิ่นจึงทราบวิธีที่คนร้ายใช้ทำให้พันธมิตรฝ่ายธรรมะได้รับการปล่อยตัวและสำนึกบุญคุณเขาชอนยูจงสั่งให้มาราคะยอมเอาขวดสุราไปทำลายทิ้งเพราะต้องการปกปิดเรื่องในสุรามีฝิ่นช่วยสะกดจิตเพื่อจะบีบให้พันธมิตรฝ่ายธรรมะเสียเปรียบในการเจรจาพอแพ็กจงอูมารายงานถึงผลการตรวจสอบ ทำให้ชอนยูจงไม่พอใจที่แผนการโดนขัดขวางได้แต่สั่งมาราคะยอมให้ไปบอกชอนยออุนให้หยุดสืบสวนพอชอนยออุนทราบก็เดาความคิดชอนยูจงได้ถึงชอนยออุนจะได้เป็นรองประมุขพรรคมาร แต่ชอนยูจงกลับไม่ได้ประกาศออกมาอย่างเป็นทางการทั้งยังแบ่งคนพรรคมารทมิฬที่เหลือไปยังพรรคมารกระบี่และมารดาบสำนักเสาหลักที่เหลืออีกสี่สำนักจึงร่วมกันผลักดันชอนมูกึมพี่น้องต่างมารดาพระเอก จากพรรคมารปีศาจเป็นคู่แข่งชิงตำแหน่งรองประมุขชอนยออุนจึงตัดสินใจไปพรรคฝ่ามือมังกรเพื่อเชิญผู้อาวุโสแปดมุนยอนปู่ของมุนคยูนางเอกเข้าเป็นพวกแต่กับพบผู้อาวุโสสามผู้ชอนยงจากพรรคมารดาบกับผู้อาวุโสสี่ จากึมคยองจากพรรคมารปีศาจพาชอนมูกึมมาสู่ขอมูลคยูสร้างความหนักใจให้กับมุนยอนที่เคยบอกว่าไว้หารือที่หลังเป็นการปฏิเสธไปแต่อีกฝ่ายกับใช้คำกล่าวนี้บีบบังคับให้แต่งงาน ชอนยออุนจึงเสนอให้ถามความรู้สึกของมุนคยูมุนคยูจึงถอดหน้ากากเผยถึงใบหน้าที่งดงามแล้วตอบปฏิเสธไปทั้งยังบอกว่าชอนมูกึมเคยบอกจะทำลายพรรคฝ่ามือมังกรมารทำให้มุนยอนโกรธแต่ผู้อาวุโสทั้งสอง ใช้สัญลักษณ์หมอเทวดาทำให้มุนยอนเปลี่ยนใจคิดจะตอบรับมุนคยูจึงบอกกับทุกคนว่าเธอมีอะไรกับชอนยออุนแล้วการสู่ขอจึงถูกยกเลิกไป ทำให้ชอนมูกึมไม่พอใจเผยจิตสังหารใส่ชอนยออุนยอนมูฮวาผู้อาวุโสสิบที่สัมผัสจิตสังหารได้จึงเอากระบี่จ่อคอชอนมูกึม ทำให้ผู้อาวุโสทั้งสองต้องยอมแพ้ชอนยออุนจึงเอาสัญลักษณ์หมอเทวดาเป็นการแลกเปลี่ยนเพื่อไว้ชีวิตชอนมูกึม ซึ่งทั้งสองก็ตกลงแต่ถึงไว้ชีวิตชอนมูกึมชอนยออุนกับตัดแขนอีกฝ่ายเป็นการตัดโอกาสทำให้ชอนมู กึมไม่สามารถชิงตำแหน่งรองประมุขได้อีกมุนยอนกับทุกคนยังเข้าใจผิดเรื่องที่ชอนยออุนมีอะไรกับมุนคยูเขาจึงได้อธิบายความเข้าใจผิดก่อนมอบสัญลักษณ์หมอเทวดาให้มุนยอนมุนยอนได้พามุนยูน้องชายมุนคยู ที่ปัญญาอ่อนออกมาขอบคุณชอนยออุนที่ใช้นาโนสแกนพบว่ามุนยูมีเลือดข้างในสมองจึงใช้นาโนหาวิธีรักษาแล้วใช้พลังของนาโนรักษาให้ทำให้อาการมุนยูดีขึ้นสร้างความยินดีให้มุนยอนจนเต็มใจรับใช้ชอน ยออุนอย่างสุดชีวิตชายนิรนามได้ติดต่อให้ยอนมูฮวาไปพบก่อนกำหนดชอนยออุนจึงลอบติดตามไปแต่พอชายนิรนามมาผู้อาวุโสสองขยองบนกีจากพรรคมารกระบี่ได้คุกเข่าเรียกอีกฝ่ายว่าอดีตประมุขชอนอินจี และขอให้อีกฝ่ายถ่ายทอดวิชาให้แต่ชายนิรนามจับได้ว่าชอนยออุนแอบตามมาจึงใช้ปราณกระบี่โจมตีให้เขาปรากฏตัวเมื่อมีคนผิดสัญญาชายนิรนามที่ไม่พอใจจากไปทันทีชอนยออุนจึงรีบติดตามอีกฝ่ายไป แต่คยองบนกีที่โกรธจึงลงมือโจมตียอนมูฮวาแทนชอนยออุนที่ติดตามชายนิรนามไม่ทันจึงทิ้งร่างกระโดดโจมตีลงมาจากบนภูเขาทำให้ชายนิรนามที่รับกระบี่ถูกติดตามทันจึงเกิดการต่อสู้ แต่ด้วยฝีมือชายนิรนามที่อยู่ระดับลึกล้ำทำให้ชอนยออุนไม่สามารถสู้ได้จนได้รับบาดเจ็บแต่พอชายนิรนามจะจากไปชอนยออุนที่ใช้นาโนรักษาอาการบาดเจ็บได้มาขวางไว้อีกครั้งทำให้ชายนิรนามไม่พอใจคิดจะเอาจริง ชอนยออุนจึงใช้กระบี่มารสวรรค์กับพลังกระบี่มารสวรรค์จนสามารถเอาชนะชายนิรนามได้ก่อนจะเปิดเผยหน้ากากชายนิรนามออกพบว่าคือองครักษ์ใหญ่มาราคะยอมแต่ก่อนจะสอบถามกับได้ยินเสียงต่อสู้ดังขึ้น จึงรีบกลับขึ้นเขาทันทีคยองบนกีที่ไม่สามารถสู้ยอนมูฮวาได้จึงได้ใช้พลังเทพย้อนโลหิตที่พัฒนามาจากพลังมารย้อนโลหิตโจมตีจนยอนมูฮวาแขนหัก พอชอนยออุนมาถึงจึงใช้กระบี่มารสวรรค์กับพลังกระบี่มารสวรรค์สังหารอีกฝ่ายมาราคะยอมที่เห็นกระบี่มารสวรรค์อย่างชัดเจนจึงคุกเข่าให้ชอนยออุนบอกว่าเขาคือผู้สืบทอดมารสวรรค์ที่แท้จริง ซึ่งยอนมูฮวาที่เคยเห็นลายมือคำสั่งของปรมาจารย์มารสวรรค์ก็ช่วยรับรองอีกคนแต่ชอนยออุนกับสงสัยว่ามาราคะยอมภักดีต่อชอนยูจงไม่ใช่หรือ มาราคะยอมจึงบอกว่า องครักษ์ใหญ่ทุกรุ่นจะได้รับสืบทอดวิชาจากปรมาจารย์มารสวรรค์และแมลงสั่งมาด้วยโดยแมลงสั่งจะอยู่ในมือประมุขทำให้ไม่สามารถทรยศได้มาราคะยอมขอให้ชอนยออุนใช้ปราณมารสวรรค์ถ่ายทอดเข้าไปในร่าง ทำให้เขาควบคุมแมลงสั่งในร่างมาราคะยอมแทนชอนยูจงมาราคะยอมได้เล่าถึงสาเหตุที่เขาถ่ายทอดเพลงกระบี่ให้ผู้อาวุโสทั้งสามเพราะทำตามคำสั่งของชอนอินจีก่อนหายสาบสูญไปแต่เมื่อทุกคนกลับมา ชอนยูจงกับสั่งให้ลูกน้องของชอนยออุนทุกคนแยกย้ายไปอยู่ตามพรรคเสาหลักต่างๆส่วนตัวเขาถูกสั่งให้ไปยังแนวหน้าที่มณฑลฝูเจี้ยนกับกองทัพกระบี่เกื้อหนุนที่นำโดยแพฮยอนเพียงคนเดียวมาราคะยอมที่ถูกชอนยูจงเรียกเข้าพบจึงรายงานเรื่องขยองบนกีใช้พลังมารย้อนโลหิตแต่ชอนยูจงกับสั่งให้คนไปนำศพขยองบนกีไปทำลาย และสั่งให้มาราคะยอมใส่ร้ายว่าชอนยออุนฆ่าขยองบนกีเพราะความแค้นส่วนตัวเพื่อปลดชอนยออุนออกจากตำแหน่งรองประมุขแต่มาราคะยอมกับเลือกบอกความจริงเมื่อไม่สามารถใช้แมลงสั่งมาราคะยอมได้ ชอนยูจงจึงพุ่งมาสังหารมาราคะยอมแต่ผู้อาวุโสสิบเอ็ดฮวันอีจากพรรคปีศาจเหินเวหาได้มาขวางไว้ก่อนเผยโฉมหน้าที่แท้จริงคือชอนยออุนปลอมตัวมาพร้อมกับยอนมูฮวาได้นำศพขยองบนกีเข้ามาทำให้ความจริงเปิดเผย ส่วนชอนยออุนที่ไปกับแทฮยอนคือฮวันอีที่ปลอมตัวไป กำลังใช้วิชาตัวเบาหลบหนีแพฮยอนและกองทัพกระบี่เกื้อหนุนสามร้อยคนที่ใช้พลังมารย้อนโลหิตไล่ล่าก่อนจะไปพบคนของพรรคมารดาบและมารปีศาจ คนของพรรคมารดาบและมารปีศาจจึงเข้าไปต่อสู้และจัดการแพฮยอนกับกองทัพกระบี่เกื้อหนุนชอนยูจงจึงสั่งให้องครักษ์จับชอนยออุนแต่ผู้อาวุโสทุกคนต่างปกป้องชอนยออุนแม้แต่ผู้อาวุโสจากพรรคเสาหลัก เพราะก่อนมาชอนยออุนได้ไปแสดงกระบี่มารสวรรค์ให้ทุกคนเห็นทำให้ทุกคนยอมรับเขาในฐานะมารสวรรค์คนที่สองยอมรับเขาเป็นประมุขคนใหม่ยิ่งคนเห็นชอนยูจงพูดคุยกับน้องชายที่เสียชีวิตชอนยูจุงจึงเชื่อว่า ชอนยูจงเสียสติชอนยูจงที่ไม่พอใจจึงใช้วิชาลมปราณคุมกระบี่เจ็ดเล่มเข้าโจมตีชอนยออุนแต่เพราะเริ่มเสียสติจากพลังเทพย้อนโลหิตที่ไม่สมบูรณ์ทำให้ชอนยออุนใช้พลังกระบี่มารสวรรค์สามารถเอาชนะได้ ก่อนยอบุลวีจากพรรคกระบี่เกื้อหนุนจะส่งเสียงวายุให้ใช้พลังเทพย้อนโลหิตจัดการชอนยออุนชอนยูจงคิดถึงอดีตที่แม่ของเขาที่เป็นลูกบุญธรรมพรรคมารกระบี่เพราะบุตรสาวพรรคมารกระบี่ไม่สามารถตั้งครรภ์ได้ แม่ของเขาจึงได้เป็นเมียชอนอินจีก่อนที่บุตรสาวพรรคมารกระบี่จะกำเนิดชอนยูจุงขึ้นมาในพรรคมีแต่ชอนยูจุงที่ดีต่อชอนยูจงทำให้ชอนยูจงที่มีพรสวรรค์มากกว่าไม่คิดช่วงชิงตำแหน่งรองประมุขตอนอยู่ในสำนักศึกษา แต่อยู่อยู่ยอบุลวีได้มาบอกว่าตอนนี้ชอนยูจุงกับทายาทอีกสี่พรรคกำลังวางแผนจะฆ่าเขาพร้อมทั้งถ่ายทอดพลังเทพย้อนโลหิตให้เพราะแม่ของชอนยูจงคือป้าของยอบุลวีชอนยูจงจึงสังหารทุกคนที่มาลอบทำร้ายเขา แต่ตัดแขนของชอนยูจุงเท่านั้นก่อนเขาจะกลายเป็นรองประมุขพรรคชอนยูจงได้หลงรักสาวใช้หรือแม่ของชอนยออุนจนเธอตั้งท้องพอชอนอินจีได้หายตัวไปชอนยูจงจึงขึ้นเป็นประมุขพรรคก่อนเกิดการต่อสู้กับฝ่ายอธรรมขึ้น ชอนยูจงที่ไม่สามารถต่อสู้ประมุขฝ่ายอธรรมได้จึงใช้พลังเทพย้อนโลหิตอีกครั้งจนชนะได้ส่วนชอนยูจุงกับตายพอชอนยูจงกลับมากับพบสาวใช้ที่เขารักเสียชีวิตแล้วเขาจึงเย็นชากับชอนยออุนเพื่อปกป้องชอนยออุน ไม่ให้พรรคเสาหลักทั้งหกทำร้ายให้องครักษ์จางรับผิดชอบดูแลและปล่อยให้ซอบแมง องครักษ์ขวา เป็นอาจารย์ชอนยออุนและพอถึงตอนต่อสู้กับสำนักหกดาบอรหันต์ที่กำลังจะพ่ายแพ้ เขาจึงใช้พลังเทพย้อนโลหิตอีกครั้ง เพราะถ้าตายตอนนี้ชอนยออุนจะโดนพรรคเสาหลักทั้งหกทำร้ายจนทำให้อาการเสียสติกำเริบเพราะพลังเทพย้อนโลหิตที่ยอบุลวีสอนไม่สมบูรณ์ ชอนยูจงที่ใช้พลังเทพย้อนโลหิตกับโดนชอนยออุนใช้นาโนหยุดไว้ได้ ก่อนจะไปจัดการกับยอบุลวี ยอบุลวีสั่งให้เหล่าองครักษ์ที่เคยวางยาฝิ่นในงานชุมนุมก่อการทันทีส่วนยอบุลวีใช้พลังเทพย้อนโลหิตที่สมบูรณ์เข้าต่อสู้ แต่กับโดนชอนยออุนใช้กระบี่มารสวรรค์ตัดแขนตัดขาอย่างง่ายดาย แต่คนพรรคกระบี่เกื้อหนุนกับหนีไปเขตปกครองของสำนักหกดาบอรหันต์แล้วเพราะพรรคกระบี่เกื้อหนุนคือคนพรรคหกดาบอรหันต์ที่แฝงเข้ามาในพรรคมารตั้งแต่รุ่นปู่ยอบุลวี ชอนยออุนจับยอบุญวีขังไว้เพื่อรีดความลับ โดยจะใช้ยาฝิ่นกับอีกฝ่ายชอนยูจงที่ฟื้นขึ้นมากับเสียสติ ชอนยออุนจึงขึ้นเป็นประมุขพรรคแต่กับเจอผู้อาวุโสสามผู้อาวุโสสี่และผู้อาวุโสห้าฮังโซยูจากพรรคมารเสียงปฏิเสธคิดกดดันชอนยออุนให้ทำตามธรรมเนียมเดิม แต่ชอนยออุนกับใช้แมลงสางที่เอาออกมาจากตัวมาราคะยอมมาควบคุมทั้งสามให้ยอมรับแล้วปฏิรูปพรรคมารใหม่ให้แต่ละพรรคมีกำลังจำกัด ส่วนกำลังที่เหลือจะตกเป็นของส่วนกลาง แถมตำแหน่งผู้อาวุโสต้องคัดเลือกตามฝีมือทุกห้าปีจนตำแหน่งผู้อาวุโสสามตกไปเป็นอันดับห้าผู้อาวุโสสี่ตกไปเป็นอันดับสิบผู้อาวุโสห้าตกไปเป็นอันดับสิบเอ็ดผ่านไปหนึ่ง เดือนพวกยอนมูฮาวาที่ไปตามหาหมอเทวดาที่หุบเขากระบี่มรณะที่หูเป้ยได้หายตัวไปชอนยออุนจึงตัดสินใจไปตามหาโดยมีมุนคายูกับฮอบงคนแรกที่ติดตามพระเอกไปด้วยและมีผู้อาวุโสสี่ ยางดันฮาวาแห่งพรรคยุทธทะเลเหนือที่เชี่ยวชาญพื้นที่เป็นคนนำทางแต่พอไปถึงโรงเตี๊ยมหน้าหุบเขาในตอนที่ฝนตกทุกคนจึงเข้าไปพักในโรงเตี๊ยมได้พบชาวยุทธมากมายแต่ชาวยุทธกลับคิดว่า กลุ่มของชอนยออุนเป็นฝ่ายธรรมะเพราะพื้นที่แถบนี้เป็นของสำนักปู่ตังบูตึงนักพรตงูจินจาเห็นพวกชอนยออุนได้ห้องเดียวจึงแบ่งห้องให้อีกห้องหนึ่งชอนยออุนได้พักห้องเดียวกับมุนคยูด้วยความใกล้ชิดจึงทำให้ทั้งสองมีอะไรกัน ส่วนยางดันฮวากับออกไปสืบข่าวตอนเช้ามืดได้พบเจ้าของโรงเตี๊ยมฆ่าคุณชายคนหนึ่งที่เอาสัญลักษณ์หมอเทวดาออกมาก่อนเจ้าของโรงเตี๊ยมจะมาจัดการกับยางดันฮวายางดันฮวาที่สู้ไม่ได้ จึงใช้พลังดาบโจมตีใส่โรงเตี๊ยมเรียกให้ชอนยออุนออกมาช่วยชอนยออุนจึงต่อสู้กับเจ้าของโรงเตี๊ยมแต่พอชาวยุทธคนอื่นได้ยินเสียงจึงรีบออกมาเจ้าของโรงเตี๊ยมจึงหนีไปพอสอบถามพ่อครัวจึงรู้ว่าห้า วันก่อนเจ้าของโรงเตี๊ยมได้หายไปหลายวันก่อนจะกลับมาทุกคนจึงทราบว่าเจ้าของโรงเตี๊ยมเป็นตัวปลอมนักพรตงูจินจาได้นำศิษย์สำนักอู่ตังเข้าไปสำรวจในหุบเขาก่อนพวกชอนยออุนจะตามไป